สวัสดีค่ะ แพทนะคะ รับบทเป็นแรมค่ะ เป็นพี่สาวของเรียมค่ะ
พี่แรมของมึงน่ะเขาก็เปรียบเสมือนกับนางเอก ส่วนมึงน่ะอีเรียมก็เปรียบเสมือนกับตัวอิจฉา
เอาอีนี่
เป็นคนเรียบร้อยจ้า เป็นผู้หญิงแบบ กุลสตรีที่หลายๆคนต้องการเลยจ้ะ ซึ่งในเรื่องเนี่ยเรียมเขาจะแบบเป็นสายแบบบู๊ใช่ไหมแล้วก็แรมเนี่ยจะเป็นสายแบบเรียบร้อย ซึ่งแพทก็มี part นั้นอยู่ในตัว แต่แค่ทุกคนไม่เคยเห็น วันนี้ทุกคนก็จะได้เห็น part นั้นในหนังเรื่องนี้เท่านั้นเองค่ะ เราอะเป็นคนเรียบร้อย แล้วมันก็จะมีสาเหตุที่ทำให้เราเนี่ยลุกขึ้นมาที่จะแบบจัดการกับเรื่องตรงนี้ด้วยวิธีของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยจะมีฉากที่แบบยั่วยวนอะไรอย่างนี้ด้วย ซึ่งอยากให้ทุกคนได้ดูนะคะ บอกเลยว่าเป็นฉากขนลุกเลยทีเดียวค่ะ
อีเรียมซิ่ง สิบเก้า พฤศจิกายนนี้ในโรงภาพยนตร์